สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำขั้นตอนการใช้งานของตัวปรินเตอร์นะครับ เครื่องปริ้นหน้าเค้กสำหรับลูกค้าหลาย ๆ ท่านที่ได้รับเครื่องจากเราไปแล้วก็จะได้รู้ขั้นตอนการใช้งานการเติมหมึก แล้วก็การสั่งปริ้นว่าปริ้นจากโหมดอะไรนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือการลงตัวซอฟต์แวร์ driver นะครับ ซึ่งก็จะมีตัว driver ที่มากับตัวเครื่องเป็น Epson แอล สองสองศูนย์ เมื่อเราทำการลงตัวซอฟต์แวร์ driver เสร็จปั๊บขั้นตอนต่อมาก็คืออาการเติมหมึกนะครับ ก็คือเติมหมึกที่ตัวแท้งแท้งของ Epson ก็จะเป็นแบบอย่างนี้นะครับ ก็ยกออกมานะครับ มันจะมีจุกทั้งหมด สี่ อันนะครับ จุกสีขาวๆ แล้วก็ ยกออกมาอย่างนี้นะครับ เมื่อเอาออกมาเสร็จเรียบร้อย ขั้นตอนต่อมาก็คือ การเติมหมึกนะครับ ตัวนี้มันจะมีฝาสำหรับหมุนได้ แล้วเราก็บีบลงไป กะประมาณครึ่งของตัวแทงนะก็พอนะครับ เมื่อเราเติมเสร็จก็ปิดฝาตัวนี้ หมึกที่เหลือเราก็ไปแช่ในตู้เย็นนะครับ เมื่อเราเติมเสร็จอ่ะก็ปิดตัวฝา แล้วก็ประกบเข้าไปเหมือนเดิม ส่วนขั้นตอนต่อไปก็คือการสั่งล้างหัวพิมพ์จากตัวโปรแกรมซอฟต์แวร์ของตัวปรินเตอร์ เดี๋ยวเราก็จะมาดูขั้นตอนจากตัวโปรแกรมของคอมพิวเตอร์ว่าเข้าไปที่ตัวไหนอะไรยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้เราก็มาสู่ขั้นตอนการสั่งล้างหัวพิมพ์จากตัวคอมพิวเตอร์นะครับ ก็เข้ามาที่ตัว Control Panel ก่อนนะครับ แล้วคราวนี้เราก็มาเลือก Hardware and Sound นะครับ แล้วก็ไปที่ Device and Printer เลือกที่โหมดการบำรุงรักษานะครับทำความสะอาดหัวพิมพ์ แล้วคราวนี้ขั้นตอนต่อไปก็คือมันก็จะเริ่มขั้นตอนการล้างทำความสะอาดตัวหัวพิมพ์ เครื่องก็จะคีนระบบการล้างทำความสะอาดหัวพิมพ์ไป ก็คลิกทดสอบหัวพิมพ์ แล้วก็พิมพ์นะครับ มันก็จะพิมพ์ตัวทดสอบหัวพิมพ์ออกมา อันนี้นะครับก็คือหัวพิมพ์ออกครบเรียบร้อย แต่ว่าถ้าทดสอบหัวพิมพ์แล้วยังออกไม่ครบแบบนี้นะครับ ก็ให้ทำการสั่งล้างหัวพิมพ์อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ทิ้งเครื่องไว้สักประมาณคืนหนึ่ง หรือว่าประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงให้รอหมึกมันซึมลงหัวพิมพ์ ส่วนขั้นตอนต่อไปก็คือการปริ้น ของตัวรูปนะครับ ก็คลิกไปที่ไฟล์นะครับ แล้วก็เลือก ปริ้น แล้วก็เลือกเป็นที่ printing setting นะครับ กระดาษ ผิวด้านนะครับ แล้วก็ลักษณะการพิมพ์สูง แล้วก็ลักษณะการพิมพ์นะครับ มันจะมีติ๊กคำว่าพิมพ์ความเร็วสูงออก โอเค แล้วก็สั่งพิมพ์เลย นี่นะครับ เมื่อเราสั่งพิมพ์ออกมาทีนี้ครับ ก็จะมีความสวยงามตกแต่งดูเรียบร้อย ทีนี้ครับ ก็ลูกค้าก็ไปตัดให้เป็นวงกลม แล้วก็ไปวางบนหน้าเค้กแล้วก็ตกแต่งขอบนะครับ แค่นี้ก็จะเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้านะครับ สำหรับขั้นตอนต่างๆ ก็มีตามที่ผมแนะนำไปนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ยังไม่เข้าใจหรือว่ายังทำไม่ได้นะครับ ก็โทรมาสอบถามหรือว่าแอดไลน์ก็คือตามเบอร์ที่อยู่นี้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอสวัสดีครับ โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ